เฮ้ย ฟัง ถ้าพวกมึงเริ่มทำ IF เป็นเวลา 30 วัน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของพวกมึง สัปดาห์ที่ 1 มึงจะหิว มึงจะมึน มึงจะหงุดหงิดเหมือนคนบ้า เพราะร่างกายมึงแม่งเคยชินกับการแดกแม่งทุก 3-4 ชั่วโมง มันเลยตื่นตระหนก พลังงานด่วนๆจากน้ำตาลที่มึงเสพติดมันหายไปแล้ว มันร้องหาโดนัทน้ำอัดลม ข้าวขาว แต่มึงห้ามใจไว้ เพราะนี่แหละคือสัญญาณแรกว่าระบบเผาผลาญเหี้ยๆเดิมๆของมึงกำลังพัง <laughs> กูอยากเห็นมึงดิ้น เพราะการดิ้นนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง สัปดาห์ที่ 2 ร่างกายมึงแม่งเริ่มหุบปาก และเรียนรู้ว่ามันต้องหาแหล่งพลังงานใหม่แทนของเดิมที่แดกทั้งวัน นั่นคือไขมันที่มึงสะสมมานานแสนนาน ใช่ มันเริ่มเข้าไปดึงไขมันพวกนั้นมาเผาเป็นพลังงานแทน พลังงานที่นิ่งกว่า เสถียรกว่า ไม่พังง่าย <laughs> มึงจะเริ่มรู้สึกชัดว่า เฮ้ย กูมีแรงทั้งวัน ทั้งที่ยังไม่ได้แดกข้าวเช้าเลยเว้ย สัปดาห์ที่ 3 หน้าท้องที่เคยล้นเกินออกมากำลังหดกลับเข้าไป เพราะไขมันถูกใช้ไปทุกวัน รอบเอวแม่งลดแบบเห็นได้ชัด และที่สำคัญ สมองมึงคมขึ้น เพราะฮอร์โมนที่ชื่อเคโตนมันเริ่มพุ่ง ทำให้สมองลื่นตรื๊ด นี่ไม่ใช่เวทมนต์ นี่คือร่างกายที่ตื่น และใช้ของที่เคยทิ้งไว้เฉยๆ มาเป็นเชื้อเพลิง <laughs>